ใครเลือกตั้ง
ตอนเช้าไง เอ้าเลือกตั้งไอ้นั่นไงนายกอบตเหรอหรือว่าสสหรืออะไรสักอย่างอ่ะใช่ปะถามคนดูประชาชนทุกท่าน ผมเข้าใจถูกป่ะว่าสิบเอ็ดเขาเลือกตั้งกัน
เสาร์คือวันที่สิบ
อ๋อเสาร์วันที่สิบ ว้าย
วันที่สิบเอาวันที่สิบทำอะไรบ้างมา
ว่างว่างว่างวันที่สิบวันเด็กด้วย
โอเค วันที่สิบก็คือวันที่สิบ
โอ้โหแล้วเธอไปกินชาบูวันที่สิบแล้วก็เจียวจ้าวแล้วทีเนี้ย
ทำไมอ่ะ
กินที่ไหนกันเอาว่าวันเด็กไงพ่อแม่เขาก็พาลูกเขาไปกินชาบูกัน
ไม่ เราไป เราไปกินชาบูนี่ค่ะเป็นแบบคนละหม้อค่ะเป็น private หนู
อ๋อ
คนไม่เยอะ
ร้านไหนโอเคชาบูเหรอ
ฮิโตริอ่ะ
ไม่เคยกินอะอร่อยไหมเฮ้ยคุณคุณ
อะไร ฉันฉันรีวิวจนฉันได้กินฟรีอ่ะเธอ
อ๋อเหรอ
ฉันรีวิวจนแบบเจ้าของร้านเขาให้ฉันกินฟรี
ไปดีไปดี
แต่มันลำอร่อยอร่อยมาก
มันลำว่ะมันลำอุ้ยเธอพูดเหนือนี่ว่าปกติอะใช่ปะ
มันลำ ก็ตอนเนี้ยพี่ติดกับเพิ่งกลับมาจากบ้านใช่ปะก็คือมันติดพูดเหนือไปเลยอะเธอทุกทุกคำทุกประโยคจะต้องแทรกคำเหนือเว้ยแต่ตอนเนี้ยคือต้องเลิกละเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดกล้องมีนานี้ <laughs> ไม่งั้นพี่จะสาบเมืองแล้ว
ไปเล่นเรื่องอะไรอ่ะ ไปเล่นเรื่องอะไรอ่ะมีนาเนี่ย
รอกำลังจะแถลงข่าวเดือนนี้แหละ
ค่ายไหนดีกว่า
ของทูของทู
อ๋อ เฮียนะมันก็ลูกรักทูเหมือนกัน
ปีนี้รับสองเรื่องแล้วนะ
ของทูสองเลยเหรอ
รับแล้วแต่แต่เป็นผู้จัดข้างนอกเขาก็เหมือนแบบเอาไปออนแล้ว
อ่าอ่า เลิศ
แล้วผมสั้น เลิศเกิน
อะไรอ่ะ ตัดผมสั้นไม่สวยมากคืออะไรอ่ะ
เขาบูลลี่อ่ะทำไงดีอ่ะ
เออ
ไบร์ทพี่ผมสั้นกับพี่ผมยาวพี่ไบร์ทให้พี่ผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นทั้งใจ จริงๆผมสั้นทั้งใจ ทุกคนรู้จัก
จริงวะเนี่ย
ทุกคนเคยดูดราก้อนบอลป่ะ ทุกคนเคยดูดราก้อนบอลไหม
ไปแล้วสิบแปดเหรอ
เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องแป๊บนึง
เฮ้ยคนดูเป็นพันแล้วนะ หมายเลขสิบแปดเหรอ
เออมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปดเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
วันนั้นอีแจมอีแจมก็เจอพี่เบนผมชอบพี่เบนผมสั้นอีแจมบอกว่าอ่ะ ตอนผมยาวดูแก่ปะคนแบบชอบ
ไม่ผมยาวไม่ได้ดูแก่แต่ผมสั้นแล้วมันดูเด็ก
หรอ
เออ ทุกคนรู้จักมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปดป่ะ
แล้ววันนั้นน่ะพี่เจอพี่ พี่อะไรอ่ะ ที่เขาเป็นผู้ช่วยอะอยู่ช่องบัม
โอ้มีเป็นร้อยคน
พี่เก๋เธอรู้จักพี่พี่เก๋ป้าที่หัว
อ๋อเก๋หัวโล้น
เออ
ของพี่
พี่เก๋ที่เชียงรายแล้วพี่เก๋ก็บอกเธอเธอเหมือนหมายเลขสิบแปดแล้วก็เอาอีกแล้ว
จริงเหรอ
วันนั้นอีอีพวกอีไบกับพวกนี้ก็บอกว่าฉันเหมือนอีกแล้ว
ดูไม่เหมือนตรงไหน
เหมือนปะทุกคนนี่มันต้องแสกข้างและแสกกลางและแสกข้าง
เออ
นี่อ่ะเหมือนปะ
มนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปด
ต้องทำทางแบบ เหมือนปะ สวยออกผมสั้น คุณเปียโนขอบคุณค่ะ คือเบนก็มันมันแล้วแต่คนชอบแหละทุกคนบางคนเขาไม่ชอบผู้หญิงผมสั้นไงเราก็
เลิศ
เราเราไปบังคับเขาไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าฉันโอเคกับผมสั้นจบ
เหมือนมากด้วยไหมประชาชนเขาบอกเหมือน
แต่ตอนนี้เป็นหนูหินอยู่ เพราะว่าวันนี้หน้าสดมาก วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะ พักผ่อนโนแต่งหน้าโนอยู่บ้านเฉยๆเข้าใจคนไว้ผมสั้นใช่จริง ทุกคนต้องเข้าใจ อย่าบูลลี่นะอย่า
ดีปะ ดีกว่าผมยาวไหมสมมติว่าคนเคยผมยาวมาแล้วตัดผมสั้น
มันก็สบายหัวดี อืม แต่มันก็จะทำทรงผมไม่ได้หลากหลายเท่าผู้หญิงแบบผมยาวไง พอผมยาวมันก็สามารถได้หลายทรงเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย พอผมสั้นอ่ะพี่ว่ามันก็จะได้ตรงแล้วก็รอนนิดหน่อย มันก็รวบไม่ได้แล้ว
ก็คลาสสิก ตรงจบ ดูเด็กเว้ยตอนนี้เธอดูเหมือนเด็กประมาณสิบห้าขวบ
เด็กหนึ่งขวบอะค่ะ
นี่นี่
เด็กอยู่นี่ค่ะ ไหนดูสิคะ
ปากเลอะหมดแล้วปากเลอะหมดแล้ว
เด็กอยู่นี่ค่ะ ไหน ไหนดูสิคะ ไม่ใช่ลูกเบนนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ ลูกเพื่อนนะคะหนู
<laughs>
หนูยังไม่มีผัวนะคะ คุณพี่ค่ะ ไม่ใช่ลูกเบนนะคะ
เฮ้ยโมมาก
<laughs> ยังไม่แต่งงานค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
คนที่ spoil เก่งที่สุดคือใคร ใครคือ spoil เก่งที่สุด ไม่เข้าใจเอาไหม
อันตี้ป้าเบน
ใช่ ตอนนี้ฉันเป็น
เฮ้ยงี้เธอก็เธอเธอก็เป็นป้าแล้วดิใช่ป่ะถ้าแบบว่า
ไม่พี่อะความจริงพี่เป็น auntie ก็คือนะเป็นน้าเพราะว่ากวางอะอายุเยอะกว่าพี่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไอ้แบงค์อะน้องชายเบฟอะอันนั้นอะพี่ต้องเป็นป้า เพราะว่ามันเป็นน้อง
รู้สึกไงบ้างกับการเป็นป้าจริงๆครั้งแรก
ก็เหมือนมีลูกเลยมึงตอนนั้นอะเพราะว่า มัน เกิดมาตอนโควิด แล้วมันแบบเขาปิดอะตอนนี้เขาหยุดละครกันพอดี
เออ
แล้วนางก็เกิดมาช่วงที่พี่กลับบ้านไปอยู่สามเดือน ก็เลยได้เลี้ยงนางตั้งแต่แบบเกิดจนถึงสามเดือน
อืม
ก็เลยแต่ช่วยกันแบบพี่แม่แล้วก็น้องสะใภ้อะไรเงี้ยผลัดเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย
อืม เหนื่อยป้าเลี้ยงเด็กเอาจริง
อืมแต่ก็เหนื่อย เหนื่อยมากพี่ก็เลยไม่อยากมีนี่ไง พี่ไม่มีลูก พี่ไม่เอาลูก
ยังไงก็ไม่มีเหรอ
ไม่เอาไม่มี พี่ไม่มีลูก
เลี้ยงหมาไหม
เนี่ยเธอมันเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงลูกเพื่อนเลี้ยงหลานมันก็โอเคแล้วไม่ได้อยาก
ก็เนี่ยก็ถึงบอกไงว่าอยากเล่นกับลูกเพื่อนเพราะว่าเบื่อกลับบ้าน <laughs> เหนือกลับบ้าน
คือเข้าใจว่าพอเราเป็นแม่คนอ่ะทุกคนมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมันแบบไม่สามารถที่เราจะใช้ชีวิตแบบ
เออรับผิดชอบชีวิตไง
ของเราได้อ่ะ มันต้องเสียสละมากๆอ่ะแต่สำหรับเบนเบนรู้สึกว่าตัวเราเองเราอะไรยังไม่พร้อมที่จะเสียสละขนาดนั้นเรายังอยากใช้ชีวิตอยู่
อืม อืม
เข้าใจปะเธอเธออยากมีลูกกี่คน
อยากมีลูกสองคนแต่แต่ตอนนี้ไม่อยากมีละ
ทำไมเพราะอะไร
เพราะว่าต้องมีเมียก่อนสิจะมีลูก
ทุกคนเป็นบอกไบร์ทนะว่า สั่งห้าม อย่าเพิ่งมีแฟน
อืม
สั่งห้ามไบร์ทอย่าเพิ่งมีแฟน คุยได้ แต่ห้ามอย่าเพิ่งนางชอบรีบร้อน
ไม่คุย คือถ้าจะไม่มีแฟนต้องไม่คุยเพราะคุยแล้วเราแบบใจมันเหลวเป๋วอะเราแบบ เราตกหลุมรักคนแล้วแบบตกไปทั้งตัวเข้าใจปะ lover boy อะ
คือเป็นคนไม่กักก็คือถ้ามีปุ๊บก็คือสุดเลยเงี้ยเหรอ
อืม ใช่
โอเคงั้นอย่ามีก็ไม่ต้องคุยหยุดอยู่อยู่อยู่
สุดให้หมด
อยู่กับแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนจบ
จนกว่าจะผิดหวัง จริง
อืม
ถ้างั้นก็เจอกันนะวันเสาร์เธอพาฉันไปกินชาบูด้วยเพราะฉันเหงามาก
ได้เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวนัดไป ไปหาอะไรกินยัง
แล้วก็อ่านคอมเมนต์อยู่ ขอคู่นี้สักเรื่องได้ไหมคะ คือคุณคุณเป็นผู้จัดปะล่ะคุณจัดดิเดี๋ยวผมไปเล่นกันสองคนเนี่ย
นี่คุยนี่คุยกับไบร์ทอยู่เลยว่าอยากเล่นละครเย็นมีผู้จัดละครเย็น <laughs> มีผู้จัดละครเย็นอยากให้ผู้เป็นไปเล่นไหมอยากเล่นแบบทั้งสามสิบตอนแล้วมีภาคสองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเลยนะ
เออแต่เล่นละครเย็นน่ะ ตัดโจ๊กพรึมๆไม่ต้องซีเรียส สนุกสนุก
จริงเอาแบบ
ละครครอบครัว
เอาตังมาเร็วทุกคนไปหอมตังกันมาค่ะ
ไปห้อมตั้งกันมาค่ะ
ไปหอมตัง ก็คือเก็บตังก็คือไล่เลี่ยงเงินมา
ไปห้อมตั้งกันมา
ไปหอมตังมาเร็วเราให้ฉันกับไว้มาเล่นละครด้วยกันละครเย็น ไปหาผู้จัดมาก่อนเร็ว
เออ ไประดมทุนมา
แต่ช่องไม่น่าจะให้ไบร์ทเล่นละครเย็นนะเธอ
โอ้ยเขาเดี๋ยวเขาก็ให้แหละขอขอไปเอาตังค์มาสิเอาตังค์ไปให้ช่องนุ่น
feel ลูกก็อืมได้ feel หนูหินนี่เธอ feel หนูหินแล้วก็ได้กับนี่ เจ้าชายให้ไบร์ทเป็นเจ้าชายไปเดี๋ยวฉันจะเป็นหนูหินให้เร็ว
นิยายเวอร์
ฉันชอบมากอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่เอาดราม่านะอยากเล่น
เออคิดเยอะ
comedy
จริง
อืมถูกปะ
ลุยเลยหอมตังหอมตังกันมานี่
พร้อมไปกัน
เหมือนคนเหนือไหมเหมือนคนเหนือ
เห็นไหม คุณเบนสอนไบร์ทพูดเหนือหน่อยค่ะ
หอมตังกัน ช็อตเลยเหรอ
สอนไบร์ทพูดอยากพูดละอยากพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้พูดไม่เป็นอ่ะ
ตัวตัวอย่างมันนะฮักแต่ว่าอู้เร็วเวลามันจีบสาวเธอจะได้แล้วตัวอย่างมันนะฮักแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค ตัวอย่ามานะฮักแต่ว่า
เอ้ย สำเนียงได้นะ
คือ มันเคยฝึกเหนือไงตอนนั้นเล่นเป็นจิระใช่ป่ะแล้วมันเป็นคนน่านคนเหนือ แล้วฉันก็แบบไปซ้อม
อืม
dialogue เหนือมาเยอะมากเพราะในบทมันพูดเหนือฉันซ้อมอยู่ทั้งคืนฉันโทรไปหาเธอด้วยเธอจำได้ไหม
อ่ะ ขอหนึ่ง dialogue ขอหนึ่ง dialogue
ฉันจำไม่ได้แต่ฉันโทรไปหาเธอด้วยให้เธอแบบขอ accent เหนือหน่อยแล้วพอฉันไปเล่นให้ผู้กำกับดูไปลองพูดให้ดูผู้กำกับมึงพูดกลางเถอะ
ไม่แต่ความจริง accent เธอได้นะแต่มันอาจจะถ้าพูดเยอะๆหลายๆประโยคมันอาจจะเพี้ยน
เออแต่มัน เออใช่มันอาจดราม่าด้วยไงบางทียากหน่อยเพี้ยนเลย เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะอะไรเดินเดินเดินเด้อคำที่สอนเมื่อกี้
อืม
มันน่ารักแต่เวอร์อะไรนะ
ตัวอย่างมันนะฮักแต่ว่า
ตัวอย่ามาน่าฮักแต่ว่า
เออ
ตัวอย่ามาน่าฮักแต่ว่า
ตัวอย่างมันนะฮักแต่ว่าอีเปิ้นขอไลน์ตัวหน่อยอุ
เฮ้ยตัวอย่ามาน่าฮักแต่ว่าเปิ้ลขอไลน์ตัวหน่อย
แล้ว ได้ไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนบอกเก่งมากเก่งมากเห็นไหม
เฮ้ยได้อยู่ ไปเดบิวต์ที่เหนือด้วยวะ
ตัวอย่างมาน่ารักแต่ว่าเห็นไหมได้อยู่ มันได้น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณค่ะ สามเนี่ยแล้วตอนนี้ไบร์ทคือรอเปิดกล้องเหรอ
ใช่ใช่รอเปิดกล้องจะมีละคร on สิบห้ามกรานี้ของ True เหมือนกัน
อ๋อโปรโมทเลยเร็วพูด
ใช่ใช่มันคือซีรีส์นะครับเรื่อง
เรื่องอะไร
Missing ของ True ห่วงหายตายจากสิบห้ามกราทาง True Vision Now ฝากด้วยจ้า
เธอเขามีแบบเขามีให้เธอไปโปรโมทอะไรปะ
เออไม่ค่อยอ่ะมีเป็นรายการออนไลน์สักอย่างมั้งแล้วก็แถลงข่าวไปแล้วตั้งแต่ตอนนู้น คือเขาเขาเขาคุยกันก็มีคิวโปรโมทมันมีจำกัดอ่ะ ก็เหลือคิวนึงน่าจะเป็นรายการ
แต่แต่เราสามารถโปรโมทช่องที่ช่องวันได้ปะ
ไม่รู้อ่ะไม่ก็
ได้นะเพราะว่าตอนตอนเหน่งก็ได้
แล้วก็พูดอะตอนสัมภาษณ์อืม
อืม อืม เพราะว่าอืมพี่เบนขอบคุณค่ะเรียกหนมปังขอบคุณนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะ สำเนียงไหนก็น่ารักหมดนี่แฟนคลับไบร์ทปะเนี่ย ไหนใครแฟนคลับไบร์ทอยู่ในนี้บ้างพิมพ์มาหน่อยสิยกมือขึ้น ช่วงนี้คุณไบร์ทเหงานะคือจะยังไงนะรอเปิดกล้องก็คือรอเดือนไหนจะเปิดกล้อง
ก็เนี่ยเดี๋ยวถ่าย pilot สิ้นเดือนเนี้ยถ่ายพวก teaser fitting pilot สิ้นเดือนมกราแล้วก็น่าจะถ่ายจริงๆกุมภา
โอเค อืม อืมมีคนยกมือเต็มเลยเห็นไหมแฟนคลับคุณไบร์ทเขาเยอะเลยนะ
ทำไมไลฟ์ฉันมันไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะแบบแบบอย่างเงี้ย
เวลามันขึ้นใช่ปะ
เออ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ก็งงเหมือนกัน ติดตามค่ะอยากให้เล่นละครด้วยกันขอบคุณนะคะ
รวบรวมเงินเลยครับห้อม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 
ฮอมตังกันมาค่ะทุกคนใครอยากให้ฉันกับไบร์ทเล่นละครด้วยกันไปฮอมตังกันมาเจ้า
ห้อมตั้งกันมา ห้อมตั้งกันมาเลย
เนี่ยปันสองเนี่ยคนละสองสามร้อยเนี่ยได้ละตอนหนึ่งเดี๋ยวจะเล่นละครคุณธรรมให้เร็ว
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะเล่นละครคุณธรรมให้เร็วหนึ่ง
เออเป็นพี่ชาวีให้ก็ได้
หนึ่งตอนเร็ว
อยากเล่นเป็นพี่ชาวีมาก
พี่ชาวิจะใส่สูทมาทำไม <laughs> เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวกูเจอให้เจออีอีอีมอสเจอแน่
เออ มาจุ
พี่ไบร์ทเรียวมากยิ้มหล่อมากน่ารักอืม
ทำไมต้องหาข้าวกินบ้างแล้ววะ
แฟน เฮ้ย เธอเรียกร้องเธออยากคุยด้วยว่ะ
เอามามาละดามาคุยมาต้องฉันต้องไปแลกเป็นอาไบ
อ่ะ อาไบร์ทอ่ะ อ่ะหนูอยากคุยกับอาไบร์ทหนูก็คุยลูกหนูจะมากรี๊ดใส่ไม่ได้กรี๊ดใส่ผู้ชายไม่ได้นะหนูเพิ่งเด็กนะลูกหนูกรี๊ด
เออ อะไรกินอะไรครับ
<laughs> หนูกรี๊ดตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
กินข้าวโพดเหรอครับ ข้าวโพด อ่ะมุมมุมมุม อืม เออ
<laughs> มองหน้า คุยได้หนูคุยได้ค่ะ คนนี้ที่คุยได้เขาไม่กัดลูกเขาไม่กัด
แบ่งอ่ะ
อ่าโชว์เห็นไหมเห็นไหม
อ่ะแบ่งแบ่งแบ่งเขากินด้วย
อ่ะแบกอุ้ย
อ้าว
จะป้อนผู้ชา
แบ่ง เหรอ
ย <laughs> เออนางยืนนางจะป้อนให้เธอ หนูลูกไม่เอานะเราเป็นผู้หญิงนะลูก
เมื่อวาน
เรา
เมื่อวาน
ฮะ
เห็นเด็กญี่ปุ่นสองคนพาไปอ่ะ เข้าไปหาเลยเข้าไปนั่งตักเขาเลย
เหรอ จริงป่ะ เมื่อวานเห็นพี่เลี้ยงบอกว่าเมื่อวานเห็นเด็กผู้ชายสองคนเดินคานเขาไปนั่งตักเขา ตายแล้วระดาไม่ได้นะลูกเป็นหญิงเป็นนางจะไปนั่งตักผู้ชายไม่ได้นะ
มาดาที่ไหนเนี่ย มาดาขวบหนึ่งหรือยังเนี่ย
มาเป็นไง
ปาพานนางไปพอแล้วล่ะ อิ่มแล้วล่ะ พาไปอาบน้ำเถอะปะเปื้อนละ
เขาเนี่ย
เฮ้ยอยากให้เพื่อนมีลูกบ้างว่ะ
โอเคโอเค
บอกเพื่อนเพื่อนมีกี่คนบอกเพื่อนเร็ว ให้แต่งงานมีลูกได้แล้ว
เออ เฮ้ยมึงซัดกันเลยได้ไหมวะกูอยากเล่นกับลูกมึงอ่ะ มึงจัดกันเลยได้ไหม
แต่มันเด็กสมัยนี้มันเลี้ยงเลี้ยงยากนะไบร์ทมันแบบ
ไม่ฉันว่าแบบว่าสมมติโตมาสิ่งล่อตาล่อใจมันเยอะด้วยยุคเนี้ย
โอ้แล้วมันก็ต้องใช้เงินไงประเด็นน่ะใครจะมีลูกนะเธอมัน
มหาศาล
สมัยนี้อะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆถ้าไม่งั้นคุณจะเหนื่อย อืม ใต้ลาปะ ใต้โต๊ะปะ
ใต้ ใต้ล่างเนี่ยไม่
<laughs> ใต้โต๊ะปะ
ใต้ล่างนี่มันกี่ปีแล้วนะสามสี่อ่ะสามสี่ปี
สาม
ได้ปะ
สี่สี่แล้วมั้งสี่
สี่
อืมสี่ห้าสี่
มาแล้วลูกพี่เหรอ ลูกพี่เบนครับลูกพี่เบน
ไม่ใช่ค่ะ ลูกเพื่อนค่ะ ทุกคน ไม่ใช่ลูกเบน หนู ยังบ่ได้แต่งงานเนาะที่เหมือนมีผัวเตือดูเกือบสิบครั้งเลย <laughs> ดูเกือบสิบครั้งหึดูใจล่าสิบครั้งเลยเหรองั้นต้องจำ dialogue ได้แล้วนะ ถ้าดูสิบครั้งขนาดเนี้ย หล่อใจละลาย นี่คือเขาใส่หมวกอยู่นะยังหล่ออีกเหรอ พี่เบนไปเดินป่ากับพี่ไบร์ทไม่ไปค่ะ ไม่ต้องชวน ไม่ไป
<laughs>
ล่าสุดอีมอสชวนไปขึ้นถ้ำนาคากูยังไม่ไปเลยกูไม่ไป
คอนเทนต์ไง
มันจะตายอ่ะ พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ เธอไปอ่ะเธอไปเธอไปเดินป่ารอบแรกเธอรู้สึกไง
มันมีป่าที่แบบชิวๆจะตายจริงๆรอบแรกอะ
มันหัวใจเต้นดึกๆไป
แต่มันเป็นจะตาย ไม่มันเหนื่อยก็หยุดไงเดินเหนื่อยแล้วก็หยุดคือมันก็แค่ช้ารอบแรกๆอะ แต่พอไปที่เดิมเลยนะเดะๆรอบสองมันก็เร็วแล้ว
อืม
มันมีป่าง่ายๆอยู่แบบน้ำตกสวยๆเดินแบบนิดๆหน่อยๆชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ชิว
ชิลเหรอหนึ่งชั่วโมง
ชิลมันก็เหมือนเธอเดินลู่แหละความชันศอก
ไปไปหนึ่งชั่วโมงกลับหนึ่งชั่วโมงนี้ป่ะ
ไม่ก็มันแล้วแต่มันมีหลายรูทแต่ละป่ามันจะมีหลายทางให้เลือกแล้วแต่สะดวกความยากความง่าย
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาชีวิตตัวเองไปแบบทำอะไรแบบนั้นอะ <laughs> มันอยู่ในวิ่งมันมันอยู่ในรูปแบบฟิตเนสมันออกกำลังกายไม่ได้หรอกมันยกดัมเบลไม่ได้
จริง มันได้แต่ว่าอันนั้นมันคนละ feel ไงอย่างฉันฉันฉันวิ่งที่ลู่ทุกวันฉันก็เบื่อนะเว้ยแบบเออมันเบื่อมันมันมองแต่อะไรเดิมๆอ่ะมองวิ่งไปข้างหน้ามองคนเดินไปเดินมามองกระจกมอง อะไรเงี้ยแต่พอเดินป่ามันซ้ายขวามันใหม่ตลอดเธอเดินห้าเก้าวิสัยทัศน์เธอมันก็เปลี่ยนแหละนี่รู้ไหม
รู้ยังกรุงเทพมีสวนเยอะมากนะ ครบ
ส่วนเบนเหรอ
<laughs> ก็มีสวนเยอะมากนะ มันมีวิวให้ดูเยอะ
คนมันเยอะอะ มันไม่ได้ feel อะดิ
ป่าง่ายๆคือที่ไหนคะอ่าตอบ
อ่ะ คือ beginner ใกล้กรุงเทพเลยนะคือเขาตีนไก่นครนายกขับรถไปชั่วโมงครึ่งถึงเลย
อืม
มีของขายด้วยมีข้าวให้กินมีห้องน้ำให้อาบ
อืม อืม
ลุยเลย
กี่นาทีนะกี่นั่งรถจากกรุงเทพไปกี่นาที
ชั่วโมงหนึ่งไม่เกินชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยนิดเดียว โอ้ยมีคนบอกให้พี่เบน cover ร้องเพลงด้วยพี่เบนเป็นเดอะสตาร์นะทุกคนเผื่อไม่มีใครรู้
อ๋อไม่ค่ะตกรอบค่ะไม่ต้องนะคะตกรอบนะหนูถ้าเสียงดีคงได้เข้ารอบแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องให้ร้อง
คือถ้าเป็นเพลงแนวแบบเพลงเหนือพี่เบนคือตัวตึงเลย
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอเต้าได้ก็จะมีผัวแล้ว เคยได้ยินปะข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่เคยได้ยินปะ
เคยโอ้โหเพลงดังจะตาย
เออ
อารมณ์แบบเทียนมีมี
ตาแดงแดงจะไว้ใจได้กาอย่างเงี้ยได้ปะได้ปะ
เก่ามากเพลงนี้รู้ว่าอยู่นะ
ป่าง่ายแนะนำม่อนจองค่ะสวยมากม่อนจองคือที่ใด
ฉันว่าภาคเหนือได้เลยยังไม่เคยไปภาคเหนือเลย
จะบ้าคู่จิ้นของฉันเออทำไมทำไมตอนนั้นเราถึงเป็นคู่จิ้นกันนะทำไมเพราะว่าความจริงแล้วในบทมันก็ไม่ได้จิ้นนะเพราะตอนเรา หรอเธอเนาะตอนที่เราเล่นเราก็ไม่ได้พยายามที่ไม่ให้จิ้นนะ
ไม่ไม่ได้คิดเรื่องจิ้นเลยเล่นเพราะมันดราม่าจัดเลยไง
แต่ ใช่เรื่องมันมันไปทางดราม่าแต่งงว่าทำไมคนไปจิ้นได้อันเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกันความจริงอะคู่จิ้นคือต้องเป็นต่อกับเพลงขวัญเว้ย
แค่ประคองดราม่าฉันก็เหนื่อยแล้ว ใช่
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา อืม
เพราะอันนั้นมันจะมีซีนแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกันเยอะเนาะ
อืม คือซีนเราอะน่าจะมีแค่ซีนสองซีนที่กูกิ๊กอะคือนอกนั้นไม่มีเลยเธอด่ากันอย่างเดียวค่ะ
เออ เพราะมันมีน้อยคนก็เลยจำได้เพราะมันแบบน้อย มันคุกรุ่นมาทั้งเรื่อง
เคมี dark dark เข้ากันเขาบอก เคมี dark dark
เอา
คิดถึงแล้วค่ะเมื่อไหร่จะมีละครด้วยกันอีกคะน่าจะไม่มี ไปหอมตังกันมาฉันบอกแล้วพวกเธอต้องหอมตังกันอืม
คือ ไปหอมตั้งกันมา พวกเธอเปิดมูลนิธิแล้วไปหอมตั้งกันมาจ้างผู้จัด นะและให้ผู้จัดมาติดต่อสองคนนี่
อืม ใช่ ถูก
ลุยเลย แนวตั้งก็เอาตอนเนี้ย
เอาว่าจะว่าอย่างนี้เมื่อวานเพิ่งนั่งคุยธุรกิจแนวตั้งกันนะเธอ คือแบบ เดี๋ยวนี้คนดูอ่ะเยอะมากเลยเนาะเจ็ดแปดล้านต่อคลิปอ่ะ
ของไทยป่ะหรือของจีน
ของไทย
จริงเหรอฉันไม่เคยดูเลยคนดู
ของกาสลองไงเธอที่เขาดังๆอ่ะดอยกาสดอยอะไรอ่ะดอยอะไรนะเธอใช่ไหม ดอยอะไรนะที่มันดังๆเลยอ่ะ ดอยดอยอะไรทุกคนให้พิมพ์มาดิ ชื่ออะไร
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็พิมพ์มาเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไงดอยแม่สลอง
ดอย ดอยแม่สลอง
ดังมากคนติดตามเจ็ดล้านกว่าไบร์ทแล้วคนดูคลิปอ่ะทุกคลิปคือเป็นล้านหมดเลย คือเขาทำเป็นละครคุณธรรมใช่ปะแต่ในละครคุณธรรมอ่ะไม่จำเป็นแบบไม่ได้
อืม
tie-in เป็นโฆษณาเข้าอย่างนั้นนะแต่เหมือนแบบสมมุติว่าในซีนเราต้องแบบถือแก้วอ่ะอเมซอนไปนั่งคุยกันก็แค่ถือแก้วแล้วก็นั่งต่อบทกันไปอย่างอื่น
อืม อ่าอ่าอ่า
เออแบบไม่ต้องพูดอะไรถึงของเยอะอะ
เข้าใจ
แต่คลิปนึงเขาได้ไปแบบสองสามแสนอะ
หมายถึงตัวนักแสดงเหรอหรือตัวผู้จัด
ตัวหมายถึงว่าถ้าเราทำเองอะเราก็จะได้ต่อคลิป
อ๋อเข้าใจทุกอย่างแหละอืมอืม
เข้าใจปะคือเราก็เลย <gasps> ธุรกิจใหม่ ธุรกิจใหม่
อุ้ยแต่มองในมุมผู้ประกอบการก็คุ้มนะหมายถึงมุมเจ้าของสินค้าถ้าคนดูเจ็ดแปดล้านแล้วจ่ายสองสามแสนนะ
อ่ะก็คุ้มถูกไหมล่ะก็จริง
เออเพราะมันดูดูจริงไง
พี่เบนหนูแนะนำซีรีส์จีนภาคไทยค่ะทางรักคู่ขนานสนุกมาก หมายถึงว่าซีรีส์จีน
แนวตั้งเหรอ
ฮะ แนวตั้งเหรอคะหรือว่าเป็นซีรีส์จีนเลยในในนอฟอหรือเปล่าในไหนอะ วันนี้ไลฟ์กับบ่าวบ่าวเหรอสาวค่ะเป็นน้องสาวไม่ใช่เป็นบ่าวนะเธอดูผมยาวปิดหน้าปิดตาขนาดนั้นชีเป็นน้องนี่ชีจับหน้ามาแล้วชีเป็นน้องสาวฉัน อ่าในไอชีโอเคจบ
อ๋อ ช่วงนี้ฉันติดซีรีส์จีนด้วยเพิ่งดูจบไปเรื่องหนึ่ง
นี่เป็นคนไม่ค่อยชอบภาษาจีนหมายถึงว่าเวลาเขาพูดอ่ะพี่ก็เลย
เฮ้ย เข้าใจ นี่ไม่ชอบเหมือนกันตอนแรกแล้วพอฉันไปจีนมาฉันอินจัดเลยอินแบบอินโคตรอ่ะ
อ่ะเรื่องอะไรเรื่องอะไรพูดมาเลย
คือใน Netflix มีเรื่องหนึ่งดูง่ายๆเลยแบบน่ารักเสน่ห์ดีอ่ะมีชื่อเรื่องว่า เอ่อ ไม่รู้ภาษาไทยชื่ออะไรแต่ภาษาอังกฤษมันคือ Legend of Female General มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นแม่ทัพ อืม เป็นแม่ทัพสงคราม ปลอมตัวเป็นผู้ชายเคยดูพล็อตนะปลอมตัวเป็นผู้ชายเป็นทหารแล้วก็ไปตกหลุมรักกับ เขาเรียกว่าอะไรแม่ทัพที่เป็นผู้ชายอยู่แล้วอ่ะอืม
อ๋อคนที่หน้าสวยๆปะมันมีคนหนึ่งที่เขาใส่ชุดนักรบปะ
เออ ใช่ตัวเล็กๆอ่ะ
อ่า
โคตรน่ารักเลย ผู้ชายก็เล่นดีหล่อด้วยแบบน่ารักโคตรอ่ะน่ารักมาก
นี่ไงมีคนพิมพ์ว่าเหนือสมรภูมินี่ไงเหนือสมรภูมิใช่ปะทุกคน
เออเออน่าจะใช่แหละ สนุกแบบมันน่ารักอ่ะแรกๆมันดูเหมือนจะเป็นสงครามมากตอนสองตอนแรกดูไปดูมามันเริ่มเป็นแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ๊กแล้วแบบ น่ารักอ่ะฉันดูแล้วฉันกรี๊ดทุกคืนเลยแบบ <laughs> แบบเขินอ่ะ
เมื่อคืนเมื่อคืนพี่ดูของ เอช บี โอ เว้ยแอป เอช บี โอ มันเป็นแอปใหม่ใช่ปะแต่เหมือน
เออ
Netflix เขาเพิ่งซื้อไปละ แต่เรื่องหนึ่งคือผู้หญิงแสดงดีมากไบร์ทแบบการแสดงคือแบบนางได้รางวัลแน่ๆชื่อเรื่องอะไรมา ขอดู อะไรมรณะอะทุกคนที่เป็นผู้หญิงสวยๆอะที่เขาเล่นเป็นโรคจิตที่ฆ่าพ่อแม่ตัวเองอะ
ไม่รู้
ในแอป เอช บี โอ เดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะพิมพ์มาให้เราแบบนี้ <laughs> เราจะบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวทุกคนจะรู้ ในแอป เอช บี โอ ที่เป็นผู้หญิงสวยๆ
เดียเอ็ก
H เอช บี โอ เราก่อนน่ารักมากเรื่องนี้ พอนอเก่ง
อ๋อพระเอก
พระเอกเหรอ อ๋อพระเอกพอนอ พระเอกเก่งมากโอเค
เลอป่าคืออะไรเลอป่า
เรื่องปากคืออะไรไม่รู้หนูไม่
โอ้ดูชื่อ account ก็รู้ข้างรักตีจีนสไตล์ครูครู เดียเอ็กคืออะไรอ๋อเรื่องที่พี่เบนบอกหรือเปล่าใน เอช บี โอ อ่ะชื่อเรื่อง Dear Ex หรือเปล่า
ขอดูกันแป๊บนึง ใช่ป่ะเธอที่เป็นผู้หญิงที่เป็นโรค ที่เป็นโรคจิตฆ่าฆ่าพ่อแม่ตัวเองใช่ไหม
หรอ
แล้วมันน่าจะ
เนี่ยเกาหลีใช่ไหมเรื่องนี้ไหม
เอ้ยเรื่องนี้ไงเรื่องนี้เนี่ยข้างๆเออ
เออ คือเดียเอ็กซ์
เธอนางเอกคือต้องได้รางวัลแน่ๆเล่นดีแบบดีมาก
นี่เหรอ หรอ
ใช่เป็นคล้ายๆไซโคพาธคล้ายๆไซโคพาธแต่มันไม่ใช่ไซโคพาธเออ แต่มันคือโรคจิตยูจองเป็นนางเอกใช่และนางเอกสวยมากไบร์ทชอบแน่นอนคิมยูจอง
ไปดูสิ ก็
แต่มันจะ dark หน่อยนะแต่ให้ดูให้ดูแบบการแสดงอ่ะอืมแล้วพอเรื่องคือลดจบแล้ว
ใช่ จบยังจบยัง มาหมดยัง
สิบสองตอน
โอ้ย ฉันได้มี เอช บี โอ อ่ะ
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสามอะเรื่องเนี้ย
เจีย
อืม
เลิศว่ะ
ไบร์ทโดนป้ายยาละอืมยูจองเรื่องนี้แสดงดีมากเห็นไหม dark ขั้นสุดแบบสุด
อยากดูเพราะว่าฉันเพิ่งดูจบไปไงซีรีส์จีนจะดูเรื่องใหม่อยู่
ๆพระเอกหน้าเหมือนไบร์ทมากเราคิดเฮ้ย เรื่องไหน ไม่ไบร์ทอะหน้าเหมือนอันนี้คนที่เล่นกับ คนที่เล่นเป็นราชวังอะ
ราชวังอะไรราชวงศ์หรือเปล่าคนบ้าเลยเล่นเป็นราชวัง
<laughs>
ยืนทำงี้
คนที่เล่นกับ คนที่เล่น คนที่เป็นนางเอก นางเอกสวยๆอ่ะ แล้ว แล้วย้อนยุคมาเป็นแม่ครัว แล้วพระเอกอ่ะหน้าเหมือนไบร์ทมาก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าเหมือนไบร์ทมาก
อ๋อ เรื่องที่เป็นทำอาหารใช่ไหม
ชื่ออะไรไบร์ท ใช่ที่มันทำอาหาร
ไม่รู้อะไรวะคนเห็นคนคอมเมนต์อยู่แชมิน
อีแซมิน นี่ไง อีแซมิน คนคอมเมนต์นี่มันเลิศนะนี่ตอบหมดขนาดแบบเราพูดกันแบบใบใบเอ้ยเอ้ยทุกคนคือรู้หมดเลยนะ
ยิ่งกว่าเอไอ ยิ่งกว่าเอไอ คือสงสัยอะไรข้อมูลมาตลอด
ใช่ไหมอ่ะเห็นไหมหล่อมากแล้วเหมือนอีไบร์ทมากเรื่องนี้แบบแบบพี่ดูยังไงก็คือไบร์ทคือถ้าไบร์ทแต่งตัวเป็นราชวงศ์เนี่ยคือใช่
สนุกไหมคือฉันเห็นนานแล้วแต่ฉันไม่ดู
สนุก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  เมนูรักพิชิตใจพระราชา เอออันแต่นี้ดูง่ายในใน
อืม
Netflix
อืม น่าสนใจ
ไปดูก่อน
เดี๋ยวไปดู ดี ไอ เอ็กซ์ ก่อนดีกว่ารู้สึก ดี ไอ เอ็กซ์ น่าดู
ไปดูอันนั้นก่อน
มันมาจบแล้วใช่ปะแบบมาครบทุกตอนแล้วหรือเปล่า
อันนั้นครบทุกตอนแล้วใช่ใช่เพิ่งจบเอง
กี่ตอนแปดสิบ
สิบสองตอน
สิบสอง
อืม
เลย
ตอนนี้นางนาไปเป็นตัวร้ายหล่อมาก แต่หล่อจริงคนนั้นอะแล้วคนนั้นน่ะเล่นได้ทั้งร้ายและดีด้วยแบบ ตัวร้ายก็ได้ตัวดีก็ได้
หมายถึงใครอ่ะนางเอกเหรอ
เลิศ ไม่อีไซมินที่หน้าเหมือนเธอ
อ๋อ
พี่ว่าเขาเหมาะกับร้าย เพราะพอเล่นร้ายแล้วหน้าเขาแบบ มันมีเสน่ห์เหมือนไบร์ทอะเอาจริงไบร์ทอะเป็นผู้ชายแบบเล่นเป็น bad bad อะคือมันเหมาะเหมือนอี อีฮิลาเนียเหมาะกับนาง
ไม่ค่อยมีมาให้เล่นดี มีน้อยอ่ะ
เออ อยากให้นางเล่นเป็นแบบ bad bad อีกอะทุกคนทำไงดีอะ
มีแน่มีแน่ปีปีเนี้ยปีเนี้ยมีแน่
อีแซมินควร mass พี่ว่าเขา mass แล้วปีเนี้ย แต่เขาดันน่าจะมีแฟนปะมันก็เลยนิดนึง
อืมเหมือนกันไปอีก
คนทำอาหารด้วย mass สักที เหมาะกับทรง bad bad เออ ใช่ ไบรท์คือภาพลักษณ์ธงแดง คืออะไรอะ ภาพลักษณ์ธงแดงคืออะไร
red flag เหรอ
อธิบาย อธิบายคำว่าธงแดง
red flag ไง
ฮะ
ใช่ไหมหมายถึง red flag หรือเปล่า
ธงแดงคืออะไร
ก็แบบธงเขียวธงแดงอ่ะคนนี้ธงเขียวก็คือแบบโอเคเลิศดีทุกอย่างเป็นผู้ชายแสนดีอบอุ่น ถ้าธงแดงก็อาจจะแบบอิไว้หน่อยอันตรายหน่อย red flag
อ๋อ red flag นี่มีคนพิมพ์ว่าทุกคนพวกเธอก็เก่งกันนะเอาจริง เนี่ย ชาวตอตอทั้งหลายเนี่ย ธงแดงคือ red flag ผู้ชายอันตราย เออ อ่ะ จบ อธิบายพร้อม เดี๋ยวปีหน้าเขาจะเป็นผู้ชายอันตรายแล้วค่ะทุกคน ปีหน้าเขาจะเป็นผู้ชายอันตรายแล้ว ตอนนี้ไม่อันตรายเลย
จริงเรื่องร้ายบ้างดีกว่า
อืม เธอฉันจะไปแล้วจะไปเลี้ยงหลานแล้วนะ เอาไว้เดี๋ยวจะมาไลฟ์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวทักหากัน
ไปแล้วฉันไปหาข้าวกินละ โอเค
บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายประชาชน